คลิปก่อนหน้านี้แลมโบ้ได้มัดมือนะครับแล้วก็มัดเท้า เอาตัวรอดในสระว่ายน้ำลึกห้าเมตรนะแล้วมีคอมเมนต์บอกว่าท้าทายนะบอกว่าให้ลองไปเอาตัวรอดนะในสระ หรือว่าในบ่อที่มันมองไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่แล้วก็น้ำขุ่นๆดูดิน้ำไหลอ่ะทำได้ไหมแลมโบ้จัดให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แลมโบ้จะไปถ่ายทำคลิปเอาตัวรอดนะว่ายน้ำจากอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งระยะทางยี่สิบเมตรและน้ำไหลน้ำขุ่นนะในแม่น้ำแลมโบ้ไม่ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่จะเอาตัวรอดให้ดูนะว่าทำยังไงถึงจะรอดนะท้าทายกันมามากใช่ไหมและวันนี้แลมโบ้ได้ถือโอกาสนะครับได้มาซ้อมนะก่อนที่จะถ่ายทำจริงนะต้องซ้อมก่อนแล้วช่องแลมโบ้เนี่ยนะไม่มีมาไร้สาระอะไรทั้งนั้นนะคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แต่เรื่องที่มันมีสาระไอ้พวกที่มาบอกว่าต้นกำลังตังช้างไม่คันเนี่ยเอามาต้มกินเนี่ยลองดูผมให้หมื่นหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาต้นกำลังตังช้างใส่คุณทั้งตัวเนี่ยคุณเอาไหม เอาไหมนะฉะนั้นอย่ามาพูดเล่นในช่องผมอย่ามาคอมเมนต์เล่นเด็กเล่น TikTok เยอะนะเข้าไปเรียนรู้นะอย่ามาทำให้มันผิดความจริงไม่เอาไม่ชอบโอเครอลุ้นกันว่าผมจะเอาตัวรอดจากแม่น้ำที่มีน้ำไหลแล้วก็ลึก ยังไงรอติดตามชมวันนี้ขอซ้อมก่อนโอเค